เอาเฮ็ดใหม่แล้วเด้พี่น้องบัดนี้ <laughs> คลิปก็บ่ได้ไลฟ์สดก็บ่ได้พี่น้องสวัสดีค่ะช่องครัวลั่าเพลินมาแล้วค่ะ
เอาบ่อยากบ่ยามเช้าเอาใส่หูไว้ด้วย
<clears throat> มาเบิ่งอัน
ปีนั้นผมมาตัด
มาเบิ่งอัน
เป็นเนาะ
ลุงตู่กับป้าหน่อยมาโมนิไฟ
แต่ว่าเป็นแต่ว่าจะเป็นตัวผู้มันเด้
บ้านหลังเก่า ให้มาอยู่นี่ล่ะ
ตอนนี้
แถวอัน
ตอนมันสิเป็น
ให้มาอยู่แถวอันริมบึงนี่แหละพ่อได้เอิ้นใส่เอิ้นสอย
ว่าเดียว
ลุงตู่ก็ได้ให้ไปอยู่ไกลก็เอิ้นยาก
ขันว่าหามวยการก่อน
มาอยู่ไกลก็พ่อได้เอิ้นใส่เอิ้นหยังไป
ขันว่าไว้วยการจัดการบ่ได้นี่เออ
พอแล้วกินเยอะไม่ได้เครื่องมันร้อนพี่น้อง
เอาแต่ต้นบักแคทพักขี้เหล็กไปทางไหนเอาออก
วางหัน วางหันไล่สดทอดพอได้พ่อข้าวมันร้อนเครื่องมันร้อนมันตัดไปเลยเอาบ้านอยู่ข้างริมบึงนี่แหละพี่น้องอยู่ติดติดกันกับบ้านแม่สุภาพอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเพราะไกลบินตกอันใดเป็นขยงขยะก็เก็บไปทิ้มอันใดมันขายได้ก็เก็บไปขายอันใดมันใส่กับมันใส่ได้กับมาโมนิฟายลุงตู่เราเฮ็ดดีหรอกขนไปทิม
ขนไปทิมพุ่นละไปทิมโลด
เอิ่ม ขนไปทิมบึงพุ่นโอ้ทิมมันโคกติทิมโครกพุ่นละติเอาคือว่าเขาสิมาใส่หม้อว่าท่านมาติ
บ่แม่นมื้ออื่นเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์เด้อว่าหั่น
แม่นแล้วเนาะ
อืม
กูได้ลงตัวมันเหม็นวะ
โอ้ยมันกินไม่ได้ก็เอาทิ้งไปโลดมันแต่หมู่ว่านนี่
บ่แม่นแต่เมื่อคืนนี่ล่ะเจ้าแช่ตู้เย็นมาไว้
ก่อนนี่ แค่ตู้ก็สู้บ่ไหวเด้มันร้อน
เอาอุ่นใส่นั่นไหมเอาตั้งขึ้นเครื่องนั่นไหมเครื่องซึ่งเจ้านั่นไหม
เอามีหยังก็หาสู้กันไปกินไป
ได้ยินแต่ว่าผมสวดมนต์ข้ามปี อันนี้บอก
ปลากำปีหมกคันมันบ่
โอ้
อัน
ใส่
เออ
สวด
อันมื้อนี้อันยามเจ้าของบ่อยู่ก็เฮาก็เฮ็ด
ปิดนั่นละพ่อนั่นว่านั่นเอาก็ล็อกไว้เอา
เฮ็ดปิดไว้เอาสีมาทามัน
เอาปิกอัพเข้าไปไหม
เออเอารถไปจอดไว้แล้วก็สีมาทามันก็โอเคแล้วตัวล่ะพู้นละอันฟ้าเฟ้อก็ค่อยเฮ็ดไปจั่งว่ากันอืมอืมเฮ็ดพอได้อยู่ไปแอร์หมู่นั้นก็
มันไม่มีมันเด็กมันมีทางเดียว
อืมสู้ไปพี่น้องสู้ไปผู้ใดก็ได้เนาะเอาถงหัวถงเหียไปละ
น้ำแข็งใส่กะทิเขียวนี่ไปลูกปูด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 พ่อเปิดไว้แขกก็หิวเลย
กินข้าวมันกินบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องค่ะมันร้อน อากาศมันร้อน
เก็บอะไรอยู่ปิ้งตับมาอุ่นปิ้งตับก็มีได้ละของปิ้งตับปิ้งไก่ในตู้น่ะทำไมเก็บไปเบิด
อืม มันก็มักปิ้งตับนั่นล่ะ
เดี๋ยวออกมา
บ่อุ่นก็กินโลด
ปิ้งตับอิหยังก็มีอยู่ตับปิ้งไก่ก็อะไรใส่ตู้ไว้
อืม ป๊าด
เปียวที่เกหน่อยเปียวที่
อิหยัง
ถ้าไม่หลวงกัน
ไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่ได้ เครื่องมันร้อน ไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้ เครื่องมันร้อน ทำคลิปก็ทำแต่แรกไม่ได้เลย
ตั้งไว้เลยเสีย เดี๋ยวก็ไปเอา
ให้เสียได้
เสียเอาของเอาเอา
อืม ไปเอา ไปเอาโลดมันแฮ่งอั่น
มีการจมกับข้าวมาอ่างไว้นะโอ้ยอด
เดี๋ยวมันสิจ่ายดอก
เอา
รอดเดี๋ยว เสียอำนาจ
อำนาจเขาอยู่โตแล้วล่ะ เขาก็พอได้ใช้พอได้หยัง
คุณไปเสียเขาบอกไปเอาเบียร์
<laughs> เอาเท่าไหร่ก็เอาว่าติ
คุณนาย
ก็จอยเด็ก
คุณนายเขาบ้าน
ได้เข้าบ้านมื้ออื่น จั่งสิไป กรุงเทพวันนี้พักหนึ่งวัน เพราะว่าเขาจะเดินทางไง
ยังมึงยัง
เบิ้งกินเบิ้งกิน
ถ้าที่ไร
อ๋อ
แม่ครับคือขามาว่า
บุกขวดล้างเอา
กิน กินจักสองสามขวดก็พอแล้วล่ะ พอหอมปากหอมคอ
โอ้ยกินไรแล้วนั่นละ
กินหลายเดี๋ยวมันสิเป็นแนวใหม่
ผู้ ผู้ผู้งบเขาก็ให้สามขวดที่มากันหกขวดพากันนอนไปอยู่นะ
เออเราเอาขวดนึง
กินหลายมันสิเป็นแนวใหม่ กินพอกินข้าวแซ่บหั่น
ว่าได้แล้วแก้วแรกก็เป็นแล้ว
เบียร์สามขวดเราขาวขวดนึงเขาวางซาน
เหล้าขาวอย่ากินหลายมันหนาแหละ ไม่ไม่พอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ็ดยังสู้กันกินน่ะนะ
เขาก็สิเฮ็ดแนวกินแนวอยาก
เงี้ยเงี้ยออกอยู่เงี้ยออกเงี้ยออก
ไลฟ์สดที่แรกบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ตัวดีมากบ่
ไม่เลยค่ะ มันยังไม่ได้เลย
แม่เขียนไว้
<laughs>
ยายแม่ภาพมาแล้ว
โอ้ยจักสิเสือ แม่ใหญ่โกนเฝ้าแต่แอร์อยู่หั่นล่ะเจ้า
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
เศรษฐี เศรษฐีเฝ้าแต่สมบัติอยู่หั่นล่ะแม่นั่นน่ะ
คุณนี่เรานั่งอยู่นี่เรานั่งเรียนมานั่งเรียนน้ำเราสิยาย
อันเฝ้าแต่ทรัพย์อยู่หั่นล่ะยาสมเฝ้าทรัพย์ออกมาแหน่เปียง ออกมานั่งทางนอกเปิดเผยนะเปียงมา
โอ้ยได้ยินได้เสียงก็ดีใจแล้ว เอฟ ซี แน่นะภาพ
ฮะ
ได้เลยได้ยินได้เสียงก็ดีใจแล้ว
เออ มาเพียมานั่งอยู่ทางนอกเพียย่างออกมา มันฮ้อน เฝ้าแต่แอร์อยู่หั่นละเฝ้าแต่สมบัติอยู่หั่น
ย่างบ่เป็นแล้ว
ย่างย่างบ่ได้บัดติ ข่อยก็หัวแต่ออกจากแอร์แล้วนี่แม่หัวแต่ปิดมาฮอดเปิดแอร์แล้วแล้วเลย โอ้เดือนนี้โพดโพบักโม่บักแตง
ออกมาแต่เช้าพุ่น
เข้าบ้าน มันต่ำไปแต่เขาบอกมัน
ล่ามหอนว่ามันฝนเมียน
อุ้ยบ่บ่มีฝนจักเม็ดมีแต่ร้อน ประเทศใดก็ร้อน ร้อนเบิดซุหม้องเอาโลดจะว่าสิเปียถิ่ม ข้อยก็ใจสิขูดสิลาดนำร้อนนี่ล่ะ
ซุ่มแตงหนานี่คือสิ ลบเบิดแล้ววะ
แต่งหน้าก็เปียเอเล่อยู่หมู่ตึบหมู่แต่งก็ได้
จะเลย
ไลฟ์สดก็ไม่ได้เฮ็ดคลิปนี่ยังสิบ่จบคลิปอยู่นี่พี่น้องคะ
จมหอนจะเลยจมขาไฟ
เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปมาเบิ่ง มาเบิ่งว่าลุงตู่เลาโมดิฟายใหม่
เริ่มจากอันเก่าไหม
เรือนหลังเก่าโมดิฟายใหม่ว่าประมาณใดจั่งไง
เปิดเปิดเป็นมือเปิดแต่ยามแรกอยู่ว่าหกเจ็ดร้อย
เฮ้ย ออกมาออกมาออกมาอย่าเฝ้าแต่อันสมบัติหลายอยู่หั่นน่ะ
ระเบิดวะระเบิดวะ
วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วัน
จัด
ศุกร์ เสาร์ฮะ
จัน
วันจันทร์เหรอเอ้ามีอันตลาดนัดบ่
นี่
โอ้ยเดี๋ยวให้ป้าหน่อยซุปแต่มะเขือกับพ่อเราเอามาหลายก็กินบ่เบิดบ่อยากมันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บกินตั้งแต่น้ำ เย็น
น้ำเบิดหลาย
อืม แขกหลอด
ลูกเล่าไหม
หมกฮวกพะนะโอ้ยเขาหมกมันสิเป็นจั่งใดมันคือเมาหมกเฮาหมกบ่
บกระรอก
จะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้ค่ะ
ใส่มา
เอา แขกหลอดเราก็อยู่ตามเราหั่นล่ะ ตามประสาเราหั่นล่ะ
เห็นหยังเอ็ดเอ็ด เห็นเมียน
ฮะ
ไม่นี่หยังอยู่นี่เบิดมือคือว่าเห็นแล้ว
หมายถึง
คือบ่มีแนวแล้วซั่น
บ่แล้วเดะมันหลายอย่างอยู่เดะเขา
อยู่ได้ดอก
บ่บ่ทันได้อยู่บ่ทันได้บ่ทันมีไฟไฟหม้อไฟก็บ่ทันได้ติดมา
ตั้งคนของ ไปก็บ่มี
ไฟก็บ่ทันได้มาติดว่าสิมาติดมื้อนี้ก็บ่เห็น
ปลาเขาเรียกมานี่
<coughs>
ไม่เป็นดิ ได้ยินแต่เขาสวดมนต์ขามปีปลา ปลาว่านี่จักปีแล้วนี่ถามดูดิ
เอาพี่น้อง
ก็มีไก่อย่างนี้ไหน
พี่น้อง เอาโสกัน มาเบิ่งอำนาจป๋าอำนาจกับแขกหลอดเว้าหยังกันโสหยังกัน เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้มันร้อนร้อนพี่น้องมันตัดอีกแล้ว คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่แลงๆค่ำๆเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลงนำช่องครัวลำเพลิน อยู่ เอาพิมพ์
แม่บอกคุณมาเดี๋ยวนี้ไหม
โพดโพบักโมบักตองจวดตวกโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะเอามาโลดเถาะเอามาโลด